สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่รับชมทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทาง YouTube Channel เลยนะครับรบกวนกด Subscribe หรือกด Follow กันไว้ด้วยนะครับแล้วผมมีดวงการงานนะของทั้ง12ราศีเป็นรายเดือนด้วยนะครับฝากติดตามรับชมกันหน่อยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยยังไม่อีกทั้งปีนี้และปีหน้านะผมทำเรื่องการงานขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อให้ทุกคนใช้ไว้ติดตามนะครับใช้ดูนะหรือเป็นแนวทางก็ได้ไม่ต้องแบบเอาไว้ตัดสินใจหรอกเป็นแนวทางเฉยๆว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตงานของเราดีนะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือคนที่ว่างงานอยู่กำลังหางานอยู่หรือต้องการจะเปลี่ยนงานอะไรแบบนี้นะครับก็ดูกันหน่อยละกันผมว่ายอดวิวมันยอดวิวมันไม่ได้มากมายอะไรนะครับก็ ช่วงนี้มันเหมาะอะส่วนเรื่องคลิปเรื่องแบบคู่ชีวิตเงี้ยก็รู้นะว่าถ้าทำแล้วยอดมันจะเยอะแต่ผมไม่ค่อยอยากทำไงเพราะบางทีเนี่ยเรา เรื่องชีวิตคู่เนี่ยมันดูดวงเราคนเดียวไม่ได้มันต้องดูคู่ของเราด้วยหรือคนที่เราไปเจอด้วยคู่คนนี้ผู้ชายผู้หญิงคนนี้มันจะเหมาะกับเราไหมคบกันได้นานหรือเปล่าอันนี้มันต้องเอาดวงของทั้งสองคนเนี่ย มาดูด้วยกันนะครับแล้วก็เดือนกันยายนนี้มีดาวใหญ่ย้ายคือดาวพระพฤหัสนะครับดาวพฤหัสย้ายรอบนี้เนี่ยก็จะมีผลกับทั้ง12ราศีเลยหลายๆคนดูดวงกับผมมักจะถามว่าช่วงเวลาไหนควรดูดวงผมก็บอกเลยว่า อย่างต่ำเนี่ยปีละครั้งควรดูนะครับแล้วก็อย่างมากเนี่ยก็ควรดูอย่างน้อยเนี่ยถ้าจะดูเนี่ยโอกาสที่จะดูก็คือช่วงที่ดาวใหญ่มันย้ายนะครับดาวใหญ่ก็มีดาวมฤตยูราหูเสาร์และพฤหัสนี่แหละกันยายนนี้วันที่28กันยาดาวพฤหัสก็ย้ายเพราะฉะนั้นน่ะเดือนกันยายนนี้ก็ เหมาะที่จะดูดวงกันนะครับจะได้รู้ชะตาชีวิตของตัวเองว่าจะไปในทิศทางไหนต่อนะยังไงก็แวะเวียนกันมาดูก็แล้วกันเอาล่ะไม่เสียเวลาแล้วเดี๋ยวไปตามรับชมทั้ง12ราศีกันครับสวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะฮะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายน 2564 จะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันนะฮะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะ มีดาวพระศุกร์เลข6เป็นดาวประจำตัวนะครับ นอกจากเป็นดาวประจำตัวแล้วเนี่ยก็ยังเป็นดาวเจริญอริด้วยเดือนนี้ดาวพระศุกร์ก็จะมีโยกย้ายกันด้วยนะโยกย้ายกันในวันที่8เดี๋ยวเรามาว่ากันเดือนนี้เราเอาดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนนะครับดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่เดือนนี้ก็จะประกอบไปด้วยดาวพระเสาร์พระราหูและพระพุธนะฮะเอาดาวพระเสาร์ก่อนแล้วกันดาวพระเสาร์เนี่ยคือดาวเจริญสุภะโคจรอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยเป็นเกษตรชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยพูดถึงเรื่องของความสุขความสบายนะครับเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจอะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้ก็ยังคงเป็นเดือนที่ดีนะจริงๆก็คงจะดีข้ามปีแหละข้ามไปปีหน้าเลยจะทำอะไรช่วงนี้นะครับก็ ค่อนข้างที่จะดีนะก็มีความมั่นคงดีนะคือท่านมองหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความน่าเชื่อถือความเป็นไม่ใช่เชิงนิยมชมชอบอ่ะคือมันเป็นความน่าเชื่อถือมันเป็นหน้าเป็นตาที่เวลาจะทำอะไรก็คนอื่นเขาก็ยอมรับเรานะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปดาวพระราหูเนี่ยพระราหูคือดาวเจริญกัมมะโคจรเข้าตนุเรือนตนุนะครับเป็นนิดนะชาวลัคนาราศีพฤษภผมก็พูดมาเสมอๆแหละว่าเรื่องงานเนี่ยอาจจะมีงานเล็กๆน้อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ยังเป็นปีที่เรื่องงานเนี่ยจะหางานที่เป็นงานหลักหรือเป็นงานประจำเนี่ยก็เดือนนี้ก็ยังเป็นงานเล็กๆน้อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าท่านไหนมีงานประจำอยู่แล้วแล้วยังคงดีอยู่ก็แนะนำให้ลองหาอะไรทำเพิ่มเติมดูมีโอกาสที่จะมีรายได้เสริมจากงานเล็กๆน้อยๆนะครับต่อไปดาวพระพุธนะครับที่หยุดนิ่งอยู่กับที่พระพุธคือดาวเจริญ พระพุธคือดาวเลข4เป็นดาวเจริญกระดุมพระคือการเงินปุตตะก็คือเรื่องของสิ่งใหม่ๆนะครับการทดลองอะไรเงี้ย ดาวพระพุธเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนปุตตะ พระพุธเป็นเกษตรนะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย เดือนนี้ทั้งเดือนเลยจะทำอะไรทดลองสิ่งใหม่มีความคิดก้าวหน้าอยากคิดสร้างสรรค์เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยก็ได้นะครับจะมีโอกาสได้งานไหมที่อยากได้งานก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าผมว่า ถ้าทำอะไรเองอ่ะ ผมว่าเดือนนี้ก็น่าจะดีกว่านะเพราะว่ามันจะแบบมีโอกาสที่จะมีความคิดสร้างสรรค์มีอะไรที่คนอื่นเขาชื่นชอบอยู่นะครับเดือนนี้มีดาวย้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ มีดาวพระพฤหัสด้วยย้ายปลายเดือนนะครับเดี๋ยวเอาไปทีละดวงดีกว่า ดวงแรกเนี่ยจะย้ายในวันที่3กันยายนนะครับดาวที่ย้ายในวันที่3เนี่ยคือดาวพระเกตนะเลข9นะครับโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสาชะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย พอดาวพระเกตย้ายเข้าไปอยู่สาชะแบบนี้เนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะเป็นคนที่มีความรู้สึกอยากเก็บตัวนะอยากอยู่เฉยๆไม่อยากเจอใคร อยากอยู่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บวกกับดาวพระราหูเนี่ยมันอยู่ในตนุเรือนนะอยู่เรือนตนุอ่ะกุมเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยอ่ะก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวนนะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อยู่ดีก็รู้สึกอยากอยู่คนเดียวไม่อยากเจอเพื่อนไม่อยากเจอคนไม่อยากเข้ากลุ่มสังคมใครอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็จะได้ดีอยู่กับตัวเองเยอะๆบางทีผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะครับต่อไปวันที่6กันยายนนะครับอันนี้ดาวพระอังคารย้ายวันที่6เนี่ยพระอังคารเนี่ยคือดาวเลข3เป็นดาวเจริญปัตตานีและดาวเจริญวินาศโคจรเข้าปุตตะตรงนี้เป็นพินทุบาทนะครับพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจริญปัตตานีปัตตานีคือคนรักคู่ครองนะวินาศก็คือความลับความซ่อนเร้นและความวุ่นวายนะครับโคจรเข้าปุตตะแบบนี้ก็ระมัดระวัง มีปัญหาใหม่ๆกับคนรักคู่ครองเราก็แล้วกันนะครับ อาจจะมีหรือมีเรื่องใหม่ๆเนี่ยเข้ามาแล้วทำให้เกิด การทะเลาะกันขัดใจกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เรื่องพวกนี้ถ้าไม่พอใจก็เก็บอารมณ์ไว้หน่อยแต่ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องมีสมาธิมากๆนะเพราะว่าราหูอ่ะกุมลัคนาแบบเนี้ย อารมณ์มันจะแปรปรวนง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีสมาธิเยอะๆอ่ะอย่าไปปล่อยให้ตัวเองมีอารมณ์อยู่เหนือตัวเราเองนะครับเดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนไม่มีเหตุผลซะนะครับแล้วก็ต่อไปในวันที่8กันยายนนะครับวันที่8กันยายนเนี่ย ดาวพระศุกร์ย้ายดาวพระศุกร์คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วอันนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอริเป็นเกษตรด้วยนะ คือหลายคนมองว่าอริเป็นเกษตรอริอยู่ในอริมันน่าจะมีปัญหาเปล่าจริงๆแล้วตำแหน่งเกษตรก็ต้องให้คุณนะมากกว่าให้โทษอยู่แล้วนะครับพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำแล้วก็ไปอยู่ในราศี อยู่ในราศีตุลก็เป็นธาตุน้ำ น้ำกับน้ำเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภคงจะเป็นอารมณ์สบายมากกว่านะครับคือ มันชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ผมว่านะ ดูจากตำแหน่งดาวแล้วเนี่ยทั้งพระเกศก็ดีทั้งดาวพระศุกร์ก็ดีตำแหน่งที่อยู่พระพุธก็ด้วยนะครับมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะน้ำหนักขึ้นได้นะเพราะว่าท่านอยู่กับบ้านแล้วอยู่นิ่งๆอ่ะแล้วก็ใช้ชีวิตอารมณ์สบายอ่ะไม่ค่อยได้อาจจะไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนเพราะว่าไม่ติดต่อสังคมด้วยไง เนี่ยมีโอกาสน้ำหนักขึ้นอ้วนขึ้นนะดูแลตัวเองก็แล้วกัน <laughs> ต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกในวันที่17กันยายนนะครับ17กันยายนเนี่ยดาวอะไรเอ่ยดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับดาวพระอาทิตย์คือดาวเจริญพันธุพันธุคือญาตินะครับหรือหมายถึงบ้านหรือที่อยู่อาศัยก็ได้นะครับโคจรเข้าไปในเรือนปุตตะเนี่ยตรงนี้เป็นพินทุบาทนะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอยู่บ้านก็ อาจจะได้เจอคืออยู่คงอยู่บ้านนะคงได้อยู่บ้านเยอะแล้วมองเห็นไอ้นู่นไอ้นี่ก็พังไอ้นู่นไอ้นี่ก็ขัดใจขัดสายตาตลอดเลยรู้สึกอยากจะเปลี่ยนอยากจะซ่อมอยากจะทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดกับบ้านเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะตรงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายแต่ผมว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้ทำให้เกิดความลำบากหรือเดือดร้อนทางด้านการเงินนะครับสุดท้ายและดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่28กันยายน28กันยายนเนี่ยดาวพระพฤหัสย้ายพระพฤหัสเป็นดาวใหญ่นะปีหนึ่งย้ายทีหนึ่งนะครับแล้วรอบนี้เดินวิกลคติด้วยก็คือเดินไม่ปกติเดินผิดปกติปกติดาวมันต้องเดินไปข้างหน้าแต่คราวนี้มันเดินถอยหลังนะเดินถอยหลังมาอยู่ในราศีมังกรเนี่ยเป็นเรือนสุภะนะครับ พฤหัสเข้าสุภะเนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะก็ระมัดระวังเรื่องของจริงๆก็ไม่เชิงแบบระมัดระวังหรอกเพียงแต่ว่า มันเหมือนกับอารมณ์ความคิด หรือ ความหนักแน่นในตัวเราเนี่ยมันลดน้อยมันถอยลงนะครับมันทำให้เรามีความรู้สึกว่า ชีวิตมันนิ่งอ่ะพฤหัสถอยหลังมาแบบนี้อาจทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีอารมณ์แบบนิ่งชีวิตนิ่งอยากจะทำอะไรก็รู้สึกเบื่อหน่ายอาจจะไม่ค่อยอยากทำอะไรอาจจะมีความแบบขี้เกียจอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เอานะผมว่า ปัจจัยหลักๆส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะราหูมันกุมลัคนามันทำให้อารมณ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างแปรปรวนรวดเร็วจากขึ้นสุดลงสุดอะไรเงี้ยขยันก็ขยันมาขี้เกียจก็สุดๆไปเลยอะไรแบบนี้นะครับผมว่าภาพรวมชาวลัคนาราศีพฤษภก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะเดือนนี้ยังดูค่อนข้างดีจะชิลแล้วก็สบายเสียด้วยซ้ำไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูไพ่ยิปซีกันดีกว่าไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่เนี่ยจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภบ้างกับดวงชะตาในเดือนกันยายนนี้นะครับผมจะเปิดแบบ10ใบ10เรือนชะตานะครับใบที่1นะครับปิ้งเป็น7เหรียญนะครับใบที่2นะครับเป็น5ถ้วยนะครับ ใบที่3นะครับเป็น8ไม้เท้านะครับใบที่4นะครับคือ2ไม้เท้านะครับใบที่5นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับใบที่6นะครับเป็น2ถ้วยนะครับ ใบที่7นะครับเป็นHermit นะครับโทษที The Magician นะครับ แล้วก็ใบที่เท่าไหร่นะ8นะครับเป็น6เหรียญนะครับใบที่9นะครับเป็น The Star และสุดท้ายนะครับใบที่10นะครับคือ The World โอเค เดี๋ยวผมจะเอากล้อง มาซูมที่ไพ่แล้วเรามาคุยกันต่อครับเอาล่ะครับนี่ก็คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคือดูหน้าไพ่เนี่ยไม่ได้มีอะไรแทบจะไม่มีอะไรเสียหายเลยคือเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีความสบายมีความแบบชิลๆมีความใช้ชีวิตแบบ slow life อะคือทุกอย่างของตัวเองเนี่ยยังคงอยู่ในระหว่างที่แบบ ตัวเองรอได้คอยได้นะคือเดือนนี้เป็นเดือนที่คอยเรื่องของรายได้คอยเรื่องของผลผลิตจากการทำงานของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ เรื่องราวของปัญหาต่างๆเนี่ยเดือนนี้จะมีปัญหาเดือดร้อนอะไรเนี่ยผมว่า คนรักคู่ครองของเราเนี่ยนะครับคู่ชีวิตเนี่ยจะคอยช่วยเหลือ support ให้โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของเงินเนี่ยเรื่องเงินชาวลัคนาราศีพฤษภระวังเรื่องนึงแล้วกันใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่ควรใช้จ่ายไปมันน่าเสียดายตังค์นะครับเดือนนี้คนรักคู่ครองเนี่ย support ช่วยเหลือชาวลัคนาราศีพฤษภ ได้ดีนะมากพอสมควรเลยจนเราเองก็อาจจะมีความรู้สึกเกรงใจอยู่บ้างนะครับแล้วก็เดือนนี้อาจจะมีแบบ พบปะเพื่อนฝูงสังคมของเรานิดนึงนะนะครับ ก็มีโอกาสดีว่าคงเยอะแยะมากไหมผมว่า ก็คงแบบไม่ได้มากไม่ได้หมายอะไรนะครับแล้วก็เดือนนี้ก็ มีโอกาสได้ ใช้จ่ายเงินนะ ใช้จ่ายเงินไปในลักษณะที่ให้คนอื่นเขาอะแล้วก็ ตัวเองก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับเอาเป็นว่ามันก็มีลักษณะเหมือนกับเป็นการทำบุญนะรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วก็เดือนนี้ยังคงแบบมีความรู้สึกว่าคงอยู่บ้านแหละแต่ว่าไปไหนไหมคงยังไม่ได้ไปเพราะไพ่สองไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่มองออกไปข้างนอกอะแต่ตัวเองมันยืนอยู่กับบ้านไงก็แสดงว่ายังคงแบบเดินยังคงเป็นเดือนที่ชิลอะอยู่กับบ้านน่ะสบายๆแล้วก็มองหาอะไรที่อยากจะไปอยากจะทำอะไรแบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เดือนนี้เนี่ย ก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภก็ยังมีความสบายสบายอยู่นะจะทำอะไรก็ไม่ได้แบบไม่ได้ถึงขนาดกับคิดไม่ออกตื้ออะไรเงี้ยคงไม่ขนาดนั้นน่ะคงเป็นเดือนที่สบายสบายอยากจะทำอะไรก็ ก็คิดก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับแล้วก็อะไรที่มันคิดไม่ออกเดือนนี้มันก็มีทางออกของมันไม่น่ามีปัญหาหรือน่ากังวลอะไรนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภยังมีความชิลอยู่อ่ะ คือโหเป็นเดือนที่มีความสบายเนื้อสบายตัวมากพอสมควรเลยนะเรื่องของการงานชาวลัคนาราศีพฤษภเองก็ได้รับการ support ดูแลจากคนรอบข้างจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเป็นส่วนใหญ่มากกว่าส่วนตัวชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงแบบสบายๆยังไม่ลำบากไม่เดือดร้อนยังคอยได้นะครับเนี่ยแล้วก็มีเงินจ่ายไปแบบจ่ายไปในเรื่องที่มันไม่สำคัญด้วยอ่ะแสดงว่าเป็นเดือนที่โอเคแหละสบายๆไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเตือนกันหรือโดดเด่นมากนักนะครับเอาละนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ติดตามไว้หรือ Follow กันเอาไว้นะครับเวลาผมทำคลิปใหม่ออกมาเนี่ยก็จะได้ติดตามรับชมกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีดีแค่เรื่องดูดวงนะจริงๆก็มีเรื่องของตัวเลขเรื่องของลายเซ็นเรื่องของโลโก้เรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะครับเรื่องของวิธีการแก้เคล็ดแก้ไขดวงชะตาอะไรอย่างเงี้ยการเสริมเนี่ยก็จะมีทำมาให้เรื่อยๆก็ฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะการกดแชร์ถ้ามันเกิดประโยชน์คนอื่นเป็นกุศลเนี่ยนะครับหรือผมชวนทำบุญอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้มีการทำบุญเสริมดวงชะตาชีวิตร่วมกันนะครับสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ รบกวนถ้าจะดูดวงก็ QR code ทางนี้นะอย่าไปทางอื่นนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ